ได้กี่ตัว
กี่ตัว
วันนี้มาอะไรนะครับ อันนี้สจ๊วตน้อยมาทำอะไร
ทำข้าวโพด
มาหาปลาเหรอ
ได้
ได้ไหม
ได้
ได้กี่ตัวครับ
สองตัว
สองตัว ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ปลาอะไรครับ
ปลาน้อยๆ
ปลาอะไร
ปลาไหน
ปลาดุกหรือปลาค่อ
ปลาดุก
ฮะ
ปลาค่อ
เอา ปลาค่อคือมีเงี่ยง ปลาค่อคือสิมีเงี่ยง ปลาอะไรนะ ปลาดุก ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ขอดูหน่อย
มัมเอาให้
ขอดูหน่อยสิ จะเอาไปทำอะไรกินครับ ไปต้มเหรอ
จ้า
มาม่ากับไผ ฮะ
ไอ้ปลาน้อย
อันนี้ปลาน้อย อันนั้นไม่ใช่ปลานะ อันนั้นเป็น
อันนั้นเป็นอะไร
ฝนตก วันนี้ฝนตกครับ ฝนตกปลาออกบ่ครับบ่
ออก
มาลัดเอาปลาบ่ หรือมายามจั่น
มายามจั่น
ฮะ
ยามจั่น
มาหามาซุมื้อบ่
บ่
มื้อวานนี่ไผมา
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าจั่งใด ป๊าป๊าอยู่คนละบ่อน ไผมายามจั่นเมื่อวานนี้
มาหำ
มาหำ มื้อนี้ก็มาอีกบ่ เออ ว่าซั่นบ่ ครับ ส่วนตัว วันนี้จะเดินกลับบ้านไหวไหม
ไหว
<laughs> ไหว โอ้ เก่งมากเลย
ไหว
เก่งมากมากเลย วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับด้วยครับ สวัสดีครับ เย้ เก่งมากเลย แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย